สวยพี่เดินไวเหรอ
อันนี้มาส่งของนะเดี๋ยวจะมีพระมา
อ๋อแกงเปิดเผื่อพี่โอ้โหดิ นี่ดูเอาแกงเปิดมาให้ด้วยนะครับนี่ดิ
โอ้ยมีแกงให้ด้วยคนที่นี่น่ารัก
มีแกงเปิดให้ด้วยเนี่ยนะนี่เดี๋ยวเรฟเฟอรี่ดูแม่ค้าแม่ค้าคนสวยกับลูกสาวคนสวยเนี่ย น่ารักจังเลยดิทั้งหมดเท่าไหร่ลูก
เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
อ่าได้ใครทำบุญ
อันนี้เดี๋ยวจะมีพระมานะคะที่โรงเรียนเดี๋ยวเราจะ
น่ารักจังเลยเนี่ย
ทำบุญถวาย
อ้าวอ๋อใครทำบุญมาใครจะใส่บาตรมาทำบุญ เยอะไปสามสองร้อยพอ
ไม่ได้
พอเปล่านะ
อ๋อไปก็หาทำบุญกัน มาทำบุญการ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 ทำบุญก็มาเท่านั้นจบ หกเจ็ดร้อยเท่าไหร่นกนะ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
อ่ะหนึ่งสี่ห้า
นับตังค์ให้ครบก่อน
ทำบุญคนเดียวไม่ได้ต้องแบ่งหลายคน
โอนไม่ได้ด้วยนี่นะ
มาดูด้วยครบเปล่า
เออ
สามสี่ห้า
เอานับไปดี
เจ็ดค่ะห้าสิบบาท
เจ็ดร้อยหกสิบบาทลูกไม่ต้องทอนเดลิเวอรี่คนนึงสิบบาท
<laughs>
อ่าลูกเรา
นี่ไงห้าสิบบาท
ไม่เอาให้เอาให้เจ็ดสิบบาท ค่าถือมา
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ทำนะยิ้มมาดิ
อะไรค่ะ เดี๋ยวก็ไปใส่บาตรเลยค่ะเนี่ย
ดูดิ
อืม
มีมีของมาส่งถึงที่นี่ขนมปังซื้อมาให้กินนะมีขนมปังกาแฟนะ ของแท้นะ
อืม
นี่ของแท้นี่นี่ขนมเอ๊ะใครกินกาแฟขนมปัง
ขนมปังแล้วอยู่ไหน
นี่ขนมปังเราขนมปัง
ค่ะ
มึงอะไรมึงอะไรนะ
อนุอนุใส่บาตร
ไม่ใช่ให้มากิน
เอออนุอนุที่กองนุใส่บาตร
เออโอเค
อ่า
ซื้อเผื่อมา อ่ะอันละห้าสิบ
ฮะ
อันละห้าสิบ
ว่า
อะไรห้าสิบ
ข้าวผัดนี้จะได้กินป่ะ
ได้ดิจะไป นี่
อะไรกัน
<laughs> เช้านี้
กูมีอยู่
ข้าวผัด
เราจะกินข้าวผัดกัน
คนเดียวมึงมึงเข้าใจไหม
ตักข้าวกินกับหมูแล้ว
<laughs> พี่ติ๊ก
กูมึงกูไม่
อ่าตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงครึ่ง เดี๋ยวเด็กๆจะมาเข้าแถวแล้ว วันนี้วันที่ ห้า ธันวาค่ะ วันที่ ห้า ธันวา สองห้าหกแปด ทางโรงเรียนได้ทำพิธี
พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร
วันที่ห้าวันพ่อแห่งชาติค่ะ
พระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับในโอกาสนี้นะครับ เดี๋ยวให้ตัวแทนนักเรียนนะครับได้แจกธงนะครับ และเราจะร่วมร้องเพลง นะคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินร่วมกันนะครับ
ฮะ ไม่
คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ร่วมกันโบกธงได้นะครับ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตเพื่อสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสน์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งสองจะป้องไว้ หากมีใครคิดย่ำยี ชาตินี้จะไม่มีใคร เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี
ขอดังๆ
จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างการที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีใคร เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้า
คำนบหนึ่งครับ คำนบสองครับ คำนบสามครับ ขอเชิญทุกท่านยืนครับผม ทั้งหมด เด็กๆทั้งหมดแถวตรง ทีนี้ผมขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเสร็จพิธีการเรียบร้อยแล้วขออนุญาตถ่ายรูปหมู่เดี๋ยวน้องจะจัดให้นะครับ
แล้วพี่ใช้ใช้รถเข็นมานี่กี่คันคะเนี่ย เข็นเข็นอุปกรณ์ของศาลา
ห้าประมาณห้าคัน
ห้าคันโอ
ประมาณ
้
หก
อุปกรณ์เยอะมาก
ห้าห้าหกคัน
หกคัน
ประมาณนั้นห้า คันนี้ น่าจะหนักสุด
หนักสุด
อ่าใช่เลยเดินมา
ดีแล้วที่ถ่าย
หนักสุด
เห็นเยอะ
ออกไปชลาถ่ายไปคันไหนคันหนึ่ง
<coughs>
คันที่ไอ้ คันคันไหนคันนี้ชลา
หนักสุด
ผมรู้ว่าจะติดดีแล้วเมื่อคืนนี้
อันนี้จาก ศาลานี้ทำมาจากทีมพี่เคเนาะ
ครับกับกลุ่มแอล
จากกลุ่ม
เอ็น หนึ่งศูนย์หก
อ่า กลุ่ม แอลเอ็น
ใช่
หนึ่งศูนย์หก ทำศาลามาถวายที่นี่ กลุ่มพี่ๆเขาทำมา
และสาราก็ ฐานก็ตอนนี้ก็ทำผู้ใหญ่ทำมาร้อยสี่เมตรคูณสี่เมตร
ใช่ ขนาดขนาดพอดีกับศาลเลยไอ้กับศาลาเลย
อ่าจะจะเกินกว่าครับเกินกว่า
เกินกว่าจะใหญ่กว่า
เกินกว่า สี่เมตรคูณศาลาสองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบ
ใหญ่นะคะ ใหญ่
เฉียง
ทางโรงเรียนก็จะได้ก็ได้ทำฐานตรงเนี้ย รอ รอศาลานะคะ
ไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คือศาลาพระนเรศวรค่ะ ของโรงเรียนบ้านหินตั้ง แล้วก็ใช้รถ offroad เนี่ยแหละค่ะ เข็นเข้ามา <coughs> พี่เขาบอกว่าใช้รถประมาณสี่คันนะ สี่คันเข็นอุปกรณ์ต่างๆเข้ามา
ซ้ายหน่อย ระวังนะปล่อยแล้ว
ทำประกอบจากที่บ้านนะคะ
ซ้ายนะ
แล้วก็ เอารื้อแล้วก็มาประกอบที่นี่เป็นชิ้นส่วน
ยกไปทั้งชุดเลย
ไอ ไอเออ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาประกอบศาลากันค่ะ
ไอเนี่ยได้
ศาลาพระนเรศวร
ก่อนนี้คนก่อนนี้คน ค่อยลากลากยกออกมาก่อนพี่ ค่อยๆลาก ลากออก ค่อยๆนะค่อยๆนะ รับกลางคนนะครับ หนักนะครับหนักนะ
อ่ะไปสบาย อ้าวเอาหัวลงก่อนครับ
เก็บลงก่อน เดี๋ยวสูงตั้งมัน จับพื้นลง
ชิ้นงานจะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะคะทุกคน หนักมาก นี่ถ้าทางไม่ดีจะเข้ามาลำบากมาก
นี่ ยอดมาให้ดูคนขับเลยเชือกนี้ไม่ขาด ไอ้เชือกปอไม่ขาดปกติเชือกปอต้องขาด
หนักเลย
รับดี ไม่ขาด
วันนี้วัน
รับทุกเนินนะเนี่ย
เช้าวันที่หกธันวานะคะ สองห้าหกแปด
ผมก่อนนะครับ
อ่ะมา
โอ้ยหน่วยพี่เดี๋ยว
เอ อ เราต้องไปนู่นเลยตรงหญ้านู่นนะ
พี่พี่
เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ก่อนตรงนี้อ่ะใช่ไหม
ยกขึ้นมา ได้ครับได้
ตรงนี้ก่อนมา
แก
อ๋อเดี๋ยว
ตัวล่างมันสุด ปล่อยนะปล่อยนะ
ถ้าเป็นไม้เนี่ยก็ตัวเริ่มปวด เดี๋ยวต้องแข็งแรงคนอยู่ยาว แล้ว มาตรงนี้แล้วช่วยกัน ไอติมไอติมไปก่อนแล้วกินอะไรก่อน ฮะลองดูว่ากินอะไรไหมโอ้กินเลยกินเลย อืมตั้งดีละ เจาะเย็บน็อตค่ะ
ไขว้สองตัวก็พอครับพี่ไม่ต้องถึงสี่ตัวแล้วครับ สองตัวก็
ยิงสามหรือสี่ ต้องแล้ว
เพื่อนหนูคุยพี่โตไงนี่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  สองตัวไขว้ก็พอแล้วครับ
นี่นะชัวร์แล้วนะ
ได้
ไปนู่นเลย
ไปตามเลยครับ
ไม่ไม่เวลาพาลูกมาเที่ยวเนี่ยบอกว่าเฮ้ยพ่อทำไว้เว้ย คนคนคน คนละรูคนละรู
คือเป็นครู
มันก็รูไหนแหละเอาคนละอ๋อ เอาเอารูไหน
คนที่เป็นลูกศิษย์พระเนี่ย คิวบาท
ไปเลย
อันนี้ถ้าไม่ใช่พ่อพี่แจ้งไม่มา
เจาะแล้วหยุดมันก็จบแล้ว
เชื่อมไง
เหรอ ต้องเชื่อมใช่ไหม
เชื่อมแต้มติด
ผมให้คุณสองรูพอ
ไม่ได้ มีตู้เชื่อมมาไหมพี่เค
มีครับมี
ใบน่าจะเสียบได้อยู่
มีตู้เชื่อมมานะทุกคนตู้เชื่อมก็มีนะ
ให้แค่สองรู
ต้องมีภาพทำงานกันหน่อย
พอเสร็จเนี่ย พอเสร็จเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องทำสีเดี๋ยวผมให้เขาหล่อ หล่อ
เราไปผมไม่ใช่ไหม
ใช่หรอ เนี่ยเนี่ย
ตั้งเสา
อามใช่ไหม เอายังโต
ยัง
ยัง
อีกสองนาที
เอามือลงก่อนนะ
เอาพูดตาม ตามมาด้วยกันจะโถเหงานะโต
รอรอ
ดีพี่ หัวเข่าดีลง
เหงา
ลุกไม่ได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติจิตตังเอติเทวเตหิ จะมหาเตโช นละปูชิโตโสละโสปัจจยา ทิปตินเรโส จะมหาราชา เมตตาจักโรยังมะลามหาลาพัง จทาโลทีพระวันตุเม ลูกช้างขอบารมีสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จงมาสถิตจงดลบันดาลให้ศาลานี้เป็นที่สักการะณที่แห่งนี้กาลนานและสืบเนื่องยาวนานต่อไป สาธุ ออฟพอดีเป๊ะ
ว่าอย่างนี้ ไปเราลุยต่อเลยคราวนี้
อันนี้ขึ้นหลังคาแล้วนะคะ ใกล้เสร็จแล้ว